ก็สวัสดีครับผู้ชมนะครับ หมาบ้านผู้ชม อยู่กับสวนปาล์มนะครับผู้ชมมันกินปาล์มเหมือนหมาบ้านผมไหมครับนะครับผู้ชมนะครับ อ่ะคือหมาบ้านผมเขาเดินมาเจอลูกปาล์มหล่นนะครับเขาจะกินลูกปาล์มไปเรื่อยๆนะครับผู้ชมนะครับ ก็เขากินมาแต่เล็กๆนะครับผู้ชมนะครับผมให้ดูลูกปาล์มแล้วนะครับผู้ชม นู่นนะครับ ข้างบนนู่นนะครับผู้ชมเนี่ยนะครับ แล้วก็นกเขาเอามากินเขาก็จะร่วงมาอย่างนี้นะครับผู้ชมเนี่ยนะครับ ก็ไอ้เจ้าลูกหมาผมมาเจอนี่นะครับผู้ชม เขาก็จะเอามากินอย่างนี้นะครับประจำนะครับ อ่ะเนี่ยนะครับ ก็หมาชุดนี้ของผมนี่เขากินดินด้วยนะครับผู้ชมนะครับ กินดินแล้วก็กินปวกนะครับผู้ชมนะครับ หมาบ้านผู้ชมนะครับ ที่เป็นหมาพันธุ์ผสมแบบนี้กินปวกเหมือนบ้านผมไหมนะครับกินปวกกินดินนะครับผู้ชมนะครับ เขากินตั้งแต่เล็กๆนะครับผู้ชมนะครับตั้งแต่เครื่องยนต์ที่ผมซื้อมานะครับ 6HH นะครับผู้ชมท่อสูบน้ำเนาะนะครับ เขาจะกินอย่างเงี้ยนะครับผู้ชมเขากินจริงๆนะครับผู้ชมนะครับ คือเขาจะชอบกินลูกปาล์มนะครับผู้ชมนะครับ